คำที่หนึ่ง อนิจจัง คำที่สอง อุทาหรณ์ คำที่สาม สรีระ คำที่สี่ ฤดูหนาว คำที่ห้า ประดิษฐ์ คำที่หก สารคดี คำที่เจ็ด ทัศนศิลป์ คำที่แปด จิตรกรรม คำที่เก้า ปรารถนา คำที่สิบ ประสบการณ์